สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ อาหารกินแล้วปวดไมเกรน ใครไม่อยากเป็น เลี่ยงได้ควรเลี่ยงค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นั้น โดยเฉพาะในไวน์แดง มีส่วนกระตุ้นอาการปวดสมอง อาการปวดไมเกรนถึง 30% เลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ แอลกอฮอล์ชนิดอื่น ก็ยังทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำ จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราดื่มน้ำมากๆ เราจะเริ่มหิวน้ำอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เองค่ะ หากร่างกายของเราขาดน้ำ ร่างกายของเราก็จะผิดแปลกไป ทำให้เกิดอาการปวดหัวปวดศีรษะได้ นี่เป็นเหตุผลว่าเวลาทำไมตอนแฮงหนักจะปวดหัว เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หากคุณเป็นไมเกรน คุณไม่ควรดื่มคาเฟอีนมากเกินไปค่ะ เพราะคาเฟอีนจะทำปฏิกิริยากับส่วนรับความรู้สึกของสมอง ที่เชื่อมโยงกับไมเกรนนั่นเองค่ะ แต่ในทางกลับกันนั้น หากดื่มจิบช้าๆเพียงเล็กน้อย สามารถลดอาการปวดหัว เฉพาะช่วงเวลานั้นได้เช่นกันค่ะ และกับบางคนปวดหัวแล้วรีบหากาแฟมาดื่มถึงจะหาย นั่นอาจจะเป็นเพราะคุณเป็นคนติดคาเฟอีน และอาการปวดหัวเป็นผลข้างเคียงจากการติดคาเฟอีนค่ะ เนื้อแปรรูป นอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งแล้วนะคะ ยังเป็นตัวกระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนอย่างดี เพราะอาหารเหล่านี้มีส่วนประกอบของโซเดียมไนเตรตสูง ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเคมีในสมอง จึงก่อให้เกิดอาการปวดหัวขึ้นได้ค่ะ ผงชูรส นอกจากจะทำให้เป็นโรคเบาหวานแล้วนะคะ ยังทำให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนอีกด้วย โดยผลวิจัยบอกว่า 2.5% ของคนที่มีอาการปวดหัวนั้น มาจากส่วนประกอบในอาหาร ซึ่งนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองค่ะ ผงชูรสมักมากับอาหารสำเร็จรูปค่อนข้างสูง ดังนั้น หากลดการทานอาหารสำเร็จรูปทุกประเภท อาหารแช่แข็ง อาหารกระป๋อง หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ ก็จะช่วยลดอาการปวดหัวไมเกรนได้ค่ะ น้ำตาลเทียม หรือสารให้ความหวานแทนน้ำตาล มักพบในขนม หรือเครื่องดื่มบางชนิด เช่นน้ำอัดลม ประเภทน้ำตาล 0% น้ำตาลเทียมต่างๆ แพทย์มักสั่งไม่ให้ผู้ป่วยเป็นไมเกรนดื่ม หรือทานอาหารที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล เพราะเป็นสารที่กระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ